สวัสดีทุกท่านครับผม ตอนเช้า อากาศเย็นครับ ส่วนตอนบ่ายเนี่ยอากาศเริ่มร้อนครับผมอยู่ที่ตำบลสบเตี๊ยะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วในส่วนของด้านหน้าที่เห็นนะที่เป็นภูเขาเนี่ยตรงนั้นเป็นถนนเส้นหลัก จอมทองนะครับวิ่งไปฮอดเนี่ยประมาณ20กิโลส่วนแปลงที่ดินที่ผมจะมานำเสนอขวามือนะครับ แล้วก็ติดถนนลาดยาง เนี่ยนะ ด้านหน้าเนี่ยความกว้างของถนนนะครับ อยู่ที่5 เมตรเลยนะครับถนนด้านหน้าถือว่ากว้างมากๆเลยแล้วก็ภายในแปลงมะม่วงนะครับให้ผลผลิตแล้วทั้งหมด100ต้นนะครับเนื้อที่ทั้งหมด1ไร่กับอีก151ตารางวาเจ้าของทรัพย์ปรับลดราคาลงมาต้องการขายแบบด่วนๆนะปรับลงมา 200,000 อยู่ที่1ล้านถ้วนๆนะครับหารออกมาต่อตารางวาอยู่ที่ 1,815 บาทนะครับ นี่นะ ก็เหมาะที่จะปลูกบ้านแล้วก็ทำเกษตรแล้วในส่วนของที่ดินความสูงกับถนนเนี่ยเท่ากันนะนั่นหมายความว่าถ้าเราจะปลูกบ้านเราไม่ต้องถมก็ได้นะครับเนี่ยก็ตัด ในส่วนของมะม่วง ส่วนหนึ่งนะแล้วก็ปลูกบ้านได้เลยส่วนด้านหน้าเนี่ยวิ่งเข้ามาเนี่ยเพียงแค่400 เมตรเท่านั้นเองนะก็จะถึงในส่วนของแปลงที่ดิน ส่วนแปลงที่ดิน เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะที่มีมะม่วงเนี่ยนะในส่วนของต้นมะพร้าวนี่ไม่เกี่ยวนะเนี่ยนะแล้วก็ในส่วนของ ความกว้างของหน้าแปลงเนี่ยเมื่อกี้นี้ผม วัดในส่วนของความกว้างของแปลงที่ดินนะครับ 91.15 เมตรนะนู่นนะไปถึงถนนคอนกรีตนะเท่ากับที่ดินแปลงนี้ติดถนน2ด้านนะครับนี่นะแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ เนี่ยยอมรับว่าหน้ากว้างมากๆเลยนี่ที่ดินตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับที่มีต้นม่วงต้นใหญ่เนี่ยนะฮะแล้วก็ยาวไปเลยแล้วก็ในส่วนของแปลงที่ดินนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดนะครับนี่เมื่อกี้นี้บอกว่าโดรนขึ้นบินเดี๋ยวเพื่อนพี่ก็จะได้เห็นในส่วนของภาพมุมสูงและในส่วนของแปลงที่ดินถามว่าเดินทางเข้า อำเภอจอมทองที่ว่าการอำเภอโลตัส โรงพยาบาลไปรษณีย์ธนาคารเนี่ยห่างจากที่ว่าการอำเภอนะครับเพียงแค่16กิโลเมตรเท่านั้นนะครับถือว่าไม่ไกลนะขับรถน่าจะประมาณ10นาทีก็ถึง นี่นะแล้วก็มะม่วงเนี่ยให้ผลผลิตแล้วนะครับนี่นะ ก็ เมื่อปีที่แล้ว เจ้าของทรัพย์เห็นว่าเก็บมะม่วงได้เป็นหมื่นเลยนี่นะครับ นี่มะม่วงเป็นมะม่วงพันธุ์ทองดำนะ ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่ตลาด ให้ความต้องการแล้วราคาค่อนข้างสูงนะครับส่วนลำไยภายในแปลงมีทั้งหมด30ต้นนะครับลำไยนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อน และท่านผู้ชมเนี่ยเลี้ยวเข้าไปในส่วนของซ้ายมือซึ่งติดถนนคอนกรีตนะครับ ส่วนถนนคอนกรีตเนี่ยความกว้างอยู่ที่4เมตรนะเนี่ยนะคอนกรีตส่วนด้านหน้าเนี่ยถนนลาดยางเนี่ยกว้าง5เมตร ถือว่ากว้างมากเลยรถวิ่งสวนกันได้เลยเมื่อกี้นี่ผมหลงเนาะผมเลี้ยวไปตรงนี้ผมก็เลยโทรถามจากเจ้าของทรัพย์ปรากฏว่าที่ดินอยู่ตรงนี้เอง โอ้แล้วเป็นที่ดินที่สวยด้วยนะเนี่ยนะแล้วก็ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตเพิ่งจะเทเลยนะยังใหม่ๆอยู่เลย เนี่ยนะเมื่อกี้นี้ผมหลงเข้าไปตรงนี้ นี่ เนี่ยในส่วนของถนนคอนกรีตเนี่ย4เมตรนะครับนี่นะเพิ่งจะเทเลย ยังใหม่ๆเลย แล้วความลึกของถนนคอนกรีตเนี่ยข้างแปลงนะครับ ความลึกอยู่ที่40เมตรเลยนะครับเนี่ยนะ ไปถึงรั้วของเพื่อนบ้านเลยนะ เนี่ยด้านหลังจะมีรั้วเพื่อนบ้านอยู่ส่วนฝั่งนี้นะครับ เป็นสวนมะม่วงสวนลำไยเนี่ยฝั่งนี้นะเมื่อกี้นี้ก็เกษตรกรมาเปิดน้ำเนี่ยนะฮะเห็นไหม ปึ๊บนี่ เนี่ยลึกมาถึงนี่เลยนะมาถึงรั้วเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ โอ้ถือว่าเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะ เนี่ยเพื่อนบ้านเขามาเปิดน้ำไว้ เนี่ยมาถึงตรงนี้เลยนะครับความลึกอยู่ที่40เมตรนะ อันนี้เป็นรั้วของเพื่อนบ้าน เนี่ยมาสุดตรงนี้เลย แล้วของเราก็ตรงไปเลยรูปแปลงที่ดินตามโฉนดนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมในส่วนของภายในแปลงที่ดิน นี่แล้วก็ดูวิวภูเขาเห็นไหม โอ้อย่างสวยเลย แล้วเดินทางไม่ไกลนะผมว่าขับรถน่าจะประมาณ10นาทีก็น่าจะถึงที่ว่าการอำเภอจอมทองนะครับนี่นะ เนี่ยมะม่วงก็ให้ผลผลิตแล้วนี่นะ มะม่วงอายุน่าจะประมาณ10กว่าปี ผมถือว่ายังให้ผลผลิตได้อีกหลายปีเลยนะเนี่ยนะ อันนี้เป็นลำไยนะครับเนี่ยนี่มะม่วง นี้ก็เป็นลำไย ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำ เป็นส้วมนั่งยองเนี่ยมะม่วงก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวเลยความกว้างเนี่ย จากอีกต้นไปถึงอีกต้นเนี่ย น่าจะประมาณ4เมตรได้นะครับเนี่ยนะ ระยะห่างระหว่างต้นนะ4เมตร อันนี้เกษตรกรเข้ามาเปิดน้ำไว้หรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย เห็นดินมาชุ่มๆด้วยเนี่ยนะฮะเห็นไหม นี่โอ้ถือว่าดีเลยพูดถึงว่าถ้าเรา ปลูกบ้านด้วยทำเกษตรด้วยมันถือว่าเหมาะเลยนะ ส่วนผลผลิตอ่ะมันมีโรงรับซื้ออยู่แล้วครับในส่วนของมะม่วงแล้วก็ลำไยเนี่ยนะ นี่ผมพาท่านผู้ชมเข้ามาในแปลงที่ดินนะ มะม่วงเจ้าของทรัพย์แจ้งว่าทั้งหมด100ต้นนะครับส่วนลำไยเนี่ยทั้งหมด30ต้นนะ เดิมราคาเจ้าของทรัพย์เนี่ยตั้งไว้ที่ 1,200,000 ทีนี้เจ้าของทรัพย์มีความประสงค์ ที่ต้องการจะขายด่วนๆก็ปรับลดลงไปเลยครับ 200,000 เลย ก็หารออกมาเนี่ยผมดีดออกมานะครับก็อยู่ที่ตารางวาละ 1,815 บาท ในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ยผมถือว่ามันก็ค่อนข้างหายากนะ ตารางวาละ1,000 กว่าบาทเนี่ย เพราะส่วนใหญ่ราคาที่ดินเชียงใหม่ค่อนข้างจะแพงไง นี่ก็อันนี้เป็นลำไยนะครับเนี่ย นี่อายุลำไยก็เพิ่งจะ10 กว่าปีเนี่ยนะต้นเขายังไม่ใหญ่เลย ประมาณน่าจะ 11-12 ปีได้เนี่ยก็จะประมาณนี้ก็ให้ผลผลิตแล้วนะ เนี่ยหมายความว่าเราไม่ต้องมาปลูกใหม่เลย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแนวรั้วสังเกตแนวรั้วเพื่อนบ้านเลยครับ นี่ จะติดแนวรั้วเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับเห็นไหม โอ้โห ถือว่ากว้างมากเลยนะ นู่นนะยาวมาเลย อันนี้เพื่อนบ้านเขาก็ปลูกมะม่วงนะครับเนี่ยเห็นไหม แต่มะม่วงเพื่อนบ้านเนี่ยผมดูแล้วน่าจะประมาณ4 ปี 5 ปีเนี่ยต้นมันยังเล็กอยู่เลยเนี่ยนะคือเกษตรกรที่เขาปลูกอย่างเงี้ยหมายความว่ามีโรงรับซื้อครับถ้าไม่มีโรงรับซื้อเนี่ย เขาไม่น่าจะปลูกมะม่วงก็น่าจะปลูกอย่างอื่นถูกไหมเราสังเกตง่ายๆว่าแต่ละ พื้นที่เนี่ยถ้าเกิดเขาปลูกอะไรเยอะนั่นย่อมหมายความว่ามีลง และเป็นตลาดที่มีความต้องการในส่วนของผลไม้นะ นี่เดินมา เดี๋ยวผมเดินมาฝั่งนี้ ให้สุดแปลงเนี่ยนะฮะ ความลึกของฝั่งนี้นะ ส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลอ่ะเมื่อกี้ที่ผมลองวัดดูแล้ว278 เมตรนะความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยเป็นแนวเขตเนี่ยนะฮะ เนี่ยเป็นเนินดินด้านหน้าเป็นถนนลาดยางนะครับ หน้าแปลงนะเนี่ยเป็นเนินดิน ลึกมานี่เลย ไปจนสุดท้ายแปลงเนี่ยนะ ความลึกอยู่ที่40 เมตรนะครับ นี่ก็มาสุดท้ายแปลง มาชมของเพื่อนบ้านที่เป็นแนวรั้วเนี่ยนะฮะ นี่ ปั๊บ ตรงนี้ก็เป็นของเพื่อนบ้านละฝั่งนี้ นู่นนะวิวภูเขา เดินทางไปอำเภอฮอดเนี่ยเพียงแค่20 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับฮอด นี่ปึ๊บเดี๋ยวผมเดินไปหน้าแปลงอีกครั้งหนึ่ง ก็สำหรับเพื่อนที่มีความสนใจในเรียนเชิญเบอร์โทรผมเบอร์เดิมครับผม 080-147-6634 ครับผม เบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเนี่ยแหละครับ นี่นะ เมื่อกี้นี้ผมโดรนขึ้นบินก็ สังเกตชมในส่วนของภาพมุมสูงก็น่าจะชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ หน้าแปลงที่ดินนะครับติดถนนลาดยางความกว้างอยู่ที่5 เมตรนะครับนี่นะ แถวนี้ก็จะปลูกลำไยแล้วก็มะม่วง ส่วนด้านหน้าน่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้ามาแปลงที่ดินเนี่ยเพียงแค่400เมตรเอง เห็นไหม ขวามือเนี่ยไปที่ว่าการอำเภอจอมทองส่วนซ้ายมือเนี่ยไปอำเภอฮอดนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับผม อากาศกำลังร้อนเลย ส่วนตอนเช้าเนี่ยอากาศเย็น เดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม ส่วนทรัพย์ทุกๆทรัพย์ผมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทรัพย์ทุกทรัพย์เนี่ยผมเน้นขายในราคาเจ้าของทั้งหมดผมไม่บวกผมไม่เทิร์น เพราะว่าตอนนี้ทรัพย์ของผมก็เกือบจะ600ทรัพย์แล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามในส่วนของช่องณวัฒน์นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นกำลังใจในการทำช่องนะครับด้านหน้าก็เป็นถนนซอย ตรงไปนี่ก็เป็นหมู่บ้านนะครับมีเพื่อนบ้านนะ ไปนะครับ